กำลังซีนกบกบอั่วเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เนาะพ่อเนาะอ่ะอ่ะใส่ไม้ให้หนูแนบบีบขาจ้ะ
กบอั่ว
ค่ะ
กบยัดไส้
โอ้โอ้นี่เขาเป็นมีเครื่องซีนแบบนี้
ครับ
อันแพงบ่คะเครื่องแบบนี้
แปดร้อยกว่าบาทค่ะ
แปดร้อยกว่าบาท
ครับ
โอ้ดีหลายเนาะซุมื้อเนาะจ้ะ
หาซื้อบ่มีสั่งเอา
สั่งสั่งซื้อทางเน็ตเอา
แม่นครับ
อ๋ออู้พี่น้องค่ะคู่มือสะดวกสบาย
พากันไปหาในเมืองเดชก็บ่มี แต่ว่าบ่ได้ไปอุบลหาอุบล
อื ม ดีอยู่แม่นบ่คะใส่ดีอยู่แม่นบ่
ดีอยู่ค่ะใช้ได้
ครับ
ค่ะใส่ดีอยู่เนาะ
อยู่ เป็นปีแล้วตั้งแต่ปีกายไหนแต่เนาะ
โอ้ใส่เป็นปีแล้วเบิ่งทีละพี่น้องค่ะเครื่องซีนสูญญากาศเฮ็ดกบอั่วขายพ่อขายขายจังไดคะ
อืม ขายแพ็คละร้อยครับครับ
แพ็คละร้อยนี่คือ
ครับแพ็คหนึ่งก็ห้าตัวหกตัวครับ แล้วแต่ตัวน้อยตัวใหญ่ครับ
แล้วแต่ใส่เขาแม่นบ่
แม่นครับ
เอาใส่ได้เต็มถุงแบบนี้
ครับผม
อ๋อค่ะนี่สุกพร้อมกิน
พร้อมกินครับ เอาไปอุ่นอีกก็ได้ครับ
ค่ะ
มักปิ้งก็ปิ้ง
ค่ะ
มักทอดก็ทอดครับ
ค่ะนี่ขายแพ็คละหนึ่งร้อยบาท
แม่นครับ
ขายทั่วๆไปแถวบ้านเฮาก็ขายแบบนี้
ครับ ส่งทั่วประเทศครับ
ค่ะ ส่งทั่วประเทศนำเอาส่งนี่เฮ็ดจังไดคะพ่อ
แม่นครับ ส่งก็
เฮาส่งในรถหยัง
ส่งเจ
พัสดุแบบใด
ส่งพัสดุพวกเคอรี่นี่แหละครับ แต่ว่าผมก็ไปส่งในยานเป็นของ
ค่ะ
เจ เอ็น ที ครับ
ค่ะตรงตรงส่งเป็นรถแช่แข็งบ่คะหรือจังใด
บ่ครับ
ธรรมดาเลยแม่นบ่
ส่งกล่องพัสดุธรรมดาครับ
เขาอยู่ในธรรมดาได้
ครับผม
เขาอยู่ได้จักมื้อคะนี่ถ้าเฮาซีนไว้แบบนี้
ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ แต่ว่าถ้าแช่เย็นไว้นี่มันจะได้ประมาณสามเดือนครับ
อ๋อถ้าเฮ็ดแบบนี้ได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์
ครับผม
อืมพี่น้องคะเฮ็ดกบอั่วขาย
คือบ่เอาถุงมาใส่เพิ่น
เบิ่งเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บพี่น้องเบิ่งเด้อนี่นี่นี่ค่ะโอ้พี่น้องพร้อมแล้วเด้นี่พร้อมจำหน่าย
ครับผม
นี่นี่นี่จะเอาไปส่งตอนไหนคะพ่อนี่
ตัวตัวนี้ ตัวนี้มื้อเช้าเขาจะมาเอาครับ
โอ้เขาเจ้าจะมาเอา
แม่นครับ
โอ้พี่น้องคะมื้อนี้คือสิบ่ได้เว้าขั้นตอนการเฮ็ดให้ฟังเด้อพี่น้องคือสิเป็นตายากยากอยู่บ่พ่อเฮ็ด
<laughs> ยากอยู่ครับ
อืมค่ะ
เฮ็ดหลายอย่างต้องมาตัดหัวตัดขา
ค่ะ
ต้องลอกหนังออกครับ
ค่ะ
แล้วก็มาสับเอาเนื้อเอาใส่อีก แล้วก็ใส่พวกสมุนไพรพวกขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ต้องเอามาปรุงร่วมกันอีกครับ
ค่ะแล้วเฮาอบบ่คะนี่อบให้เขาสุก
อันนี้อบ ครับผม นี่ครับหม้ออบ
สุกพร้อมกินใส่หม้ออบแบบนี้พี่น้องค่ะ
ครับผม
สุกพร้อมพร้อมกินนะคะโอ้เอาพ่อปิดไว้เด้อแมงวันเริ่มมา
ครับผมกินได้เลยครับ ครับผม
หมา <laughs> หมาเพิ่นกัดกันโอ้พี่น้องคะนี่แปรรูปนะคะนอกจากเลี้ยงกบขายกบกิโล
ครับผม
ค่ะแล้วพอสุดใจยังอ่าขายเป็นกบอั่ว ส่งทั่วประเทศ
ครับผม
อยากได้สั่งเขามาเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
ค่ะจัดตามออเดอร์
ครับผม
ค่ะได้เลยนะคะอู้สุดยอดอีหลีพี่น้องค่ะเป็นการแปรรูปแล้วก็พร้อมจำหน่ายหนึ่งร้อยบาทส่งทั่วไทยบวกค่าส่งตามจริงบ่คะหรือจังได
บอกค่าส่ง
ประมาณ
สี่สิบห้าบาทครับ
อ๋อสี่สิบห้าบาท
ครับผม
ต่อต่อต่อหนึ่งถุงนี่
บ่ครับต่อ
หรือจังได
ต่อกล่องครับ
ต่อกล่อง
ครับผมสี่ถุงห้าถุงก็สี่สิบห้าบาทครับ
ค่ะ อ๋อน้ำหนักเขาบ่เกี่ยวบ่คะพ่อมันจะขึ้นบ่
บ่เป็นหยังครับ ถ้าเกินผมก็ออกเอง ถ้าบ่เกินก็ถือว่าค่ากล่องค่า
อ๋อถ้าถ้าหันบวกแค่สี่สิบห้าบาทพ่อ
แม่นครับ
อ๋อยกเว้นแต่จะสั่งหลายๆก็จังว่ากันเนาะ
แม่นครับ
ค่ะผู้ลางคนสั่งหลายๆกะกะกะจังว่ากันอีกคือนึงแต่นี่บอกว่าค่าส่งสี่สิบห้าบาทโอ้พี่น้องค่ะเป็นแต่แสบแห้งนี่พร้อมแล้วนะคะเก็บไว้ในอุณหภูมิปกติก็ได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์
ครับผม
แบบนี้เลย
แม่นครับ
แต่ว่าถ้าแช่ตู้เย็น
แช่ตู้เย็นได้ประมาณสามเดือนครับ
โอ้พี่น้องค่ะ <laughs> สุดยอดสุดยอดดีด้วยค่ะนี่นี่นี่เป็นเป็นการแปรรูปผลิตภัณฑ์พี่น้องค่ะนอกจากเลี้ยงเป็นต้องขายเป็นขายบ่แม่นขายแค่ผลผลิตเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
ต้องขายผลิตภัณฑ์
ครับ
นี่ต่อยอดพี่น้องค่ะ
อันนี้ไปเฮ็ดแบรนด์อยู่ครับ
น่ะจ้ะ
เขาจะ เขานัดไปเอามื้ออื่นนะครับ สติกเกอร์ครับผม
แม่นบ่ ติดสติกเกอร์ติดหยังนำแบรนด์หยังค่ะพ่อแบรนด์พ่อสุดใจบ่
ครับ ของป้าไก่ครับ
ใส่นะใส่ซื้อว่าจังไดนะ
กบ
กบหยัง
กบยัดไส้สมุนไพรป้าไก่ครับ
ปลาไก่บ่ใส่ซื้อปลาไก่เนาะอ๋อจ้าจ้าจ้าเดี๋ยวพี่น้องอุดหนุนได้เลยนะคะเดี๋ยวให้เบอร์พอสุดใจไว้เอาละขอบคุณค่ะพอสุดใจค่ะขอบคุณค่ะจ้าสวัสดีค่ะจ้า
ครับผม ครับผม ขอบคุณครับ